คนสวยโพธาราม คนงามบ้านโป่ง เมืองโอ่งมังกร วัดขนอนหนังใหญ่ ตื่นใจถ้ำงาม ตลาดน้ำดำเนิน เพลินค้างคาวร้อยล้าน ย่านยี่สกปลาดี สำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบสอง หมู่ที่ หก ตำบลดอนกระเบื้อง อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี มีสถานศึกษาในสังกัดจำนวน สิบ แห่ง ได้แก่ กศน.อำเภอเมืองราชบุรี กศน.อำเภอโพธาราม กศน.อำเภอบ้านโป่ง กศน.อำเภอดำเนินสะดวก กศน.อำเภอปากท่อ กศน.อำเภอบางแพ กศน.อำเภอจอมบึง กศน.อำเภอสวนผึ้ง กศน.อำเภอบ้านคา และ กศน.อำเภอวัดเพลง แหล่งการเรียนรู้ประกอบด้วย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจำนวนสองแห่ง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดจำนวนหนึ่งแห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอจำนวนแปดแห่ง โดยมีกศน.ตำบลเป็นหน่วยจัดกิจกรรมการเรียนรู้จำนวนหนึ่งร้อยสี่แห่ง สำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี มุ่งมั่นในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยให้มีคุณภาพ ภายใต้วิสัยทัศน์ ประชาชนทุกช่วงวัยของจังหวัดราชบุรี ได้รับโอกาสการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิต อย่างมีคุณภาพ สามารถดำรงชีวิตที่เหมาะสมกับช่วงวัย สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการสร้างนวัตกรรมการเรียนรู้ และมีทักษะที่จำเป็นในโลกศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้การบริหารงานโดย นายพัฒน์ ภัทรกุลบดินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี รายงานผลการฝึกประสบการณ์เรียนรู้จากสภาพจริง ก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัด ของนายทรงชัยลิ้มตระกูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ โดยเข้ารับการฝึกประสบการณ์เรียนรู้จากสภาพจริง ณ สำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรีจำนวน สิบสี่ วัน โดยมีผลการฝึกประสบการณ์ดังนี้ การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เรียนรู้สภาพจริงในการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ณ กศน.อำเภอโพธาราม กศน.อำเภอบ้านโป่ง และ กศน.อำเภอสวนผึ้ง การจัดการศึกษาต่อเนื่อง ได้เรียนรู้สภาพจริงในการจัดการศึกษาต่อเนื่อง ณ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านหนองตาดั้ง อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ได้เรียนรู้สภาพจริงในการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบางแพ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดราชบุรี ศูนย์การเรียนรู้ต้นแบบ Co-Learning Space ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านคา กศน.ตำบลดอนกระเบื้อง และกศน.ตำบลหนองกระทุ่ม งานส่งเสริมภาคีเครือข่าย ได้เรียนรู้สภาพจริงในการส่งเสริมภาคีเครือข่าย ในการจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย การจัดการศึกษาร่วมกับภาคีเครือข่าย ชุมชนจิตอาสาต้นแบบบ้านหนองไม้เผ้า ณ กศน.ตำบลปากแรด และกศน.ตำบลเขาขลุง ผลการศึกษาการบริหารสำนักงานกศน.จากผู้บริหารสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี ใช้หลักการบริหารสี่ด้าน คือ ด้านการบริหารทั่วไป ด้านการบริหารงบประมาณ ด้านการบริหารบุคคล และด้านการบริหารวิชาการ โดยนำหลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหาร ยึดมั่นในความถูกต้อง มีคุณธรรม โปร่งใส ยึดหลักความคุ้มค่า ประหยัด และทำงานแบบมีส่วนร่วมเพื่อความสำเร็จขององค์กร ผลการศึกษาการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ของสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบ เอ็น เน็ต ผ่านเป้าหมายขั้นสูง ผลการศึกษาการบริหารงาน การปฏิบัติงาน การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการส่งเสริมการอ่าน การเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นวัตกรรมส่งเสริมการอ่านห้องสมุดมือถือ ของสำนักงานกศน.จังหวัดราชบุรี เพื่อเป็นการส่งเสริม สนับสนุนให้เด็ก เยาวชน นักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไป ได้เข้าถึงสื่อได้อย่างสะดวกรวดเร็ว และทันสมัย ส่งผลให้เกิดการเรียนรู้ เพาะบ่มนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาศักยภาพการเรียนรู้ของประชาชน ให้เป็นบุคคลที่ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ
ขอขอบคุณผู้บริหารคณะครูและภาคีเครือข่ายของสำนักงาน กศน.จังหวัดราชบุรี มา ณ โอกาสนี้